สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เก๋จะมาทำข้าวผัดกุนเชียง อร่อยมากเลยนะน้อง เอาไหมวันนี้ข้าวผัดกุนเชียง
น้ำฟางจะกินครับ
เริ่มต้นก็ เอาหั่นกุนเชียงก่อนนะ แม่จะหั่นกุนเชียงเสร็จแล้วก็จะเอาไปต้ม หรือว่าลวกก็ได้ ลวกน้ำร้อน ให้มันสุกสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ให้มันผึ่งสะเด็ดน้ำ หันมาหั่นผักเลยครับ หอมใหญ่ มะเขือเทศ คะน้า
คุณครูน้ำฟาร์มตอบถูกหมดทุกข้อเลย
มาเริ่มต้นทอดกุนเชียงกันเลยนะครับน้อง ทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้ว เพราะว่าเราต้มมาก่อนแล้ว กุนเชียงจากนครปฐมอีกแล้วครับ แต่วันนี้เป็นกุนเชียงหมู กินผักไหมครับ
กินผัก
กินผัก อ่า หั่นเสร็จเรียบร้อย เริ่มต้นเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะ แล้วก็เอาไข่ลง ไข่มันจะหอมมากเลยล่ะ แบบเนี้ย
โอ้
ใช่ ดูดิ แม่ก็จะคนไข่ไว้ข้างๆก่อน อ่า สุกพอประมาณ เอาข้าวลงเลย วันนี้จะผัดให้ทุกคนกินสัก
สักห้าร้อยล้านคน
เยอะไป <laughs> กินกันแค่สามคนแค่นั้นเอง
<laughs>
อ่ะ ใส่ผักลงไปเลย ผักคะน้า
ผักคะน้า
ผักอะไรพูดเพราะ
ผักคะน้า
ใช่ อ่ะ ปรุงรสชาติ ใส่ตาม ตามความต้องการนะ
ตามความต้องการ
อ่า ใครอยากได้รสนัวรสจัดก็เอาไปเลย ต่อด้วยผักสีสัน
ผักสีสัน
หอมใหญ่มะเขือเทศเพิ่มสีสัน แถมยังดูแลสุขภาพด้วย มีสารต้านอนุมูลอิสระ อ่า เขย่าเขย่า
ว้าว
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 ว้าวหรือว้าว
ว้าวว้าวว้าว
<laughs> ฟุบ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  อ่า ใส่กุนเชียงลงไปเลย เราผัดเสร็จแล้วอ่ะ
ใส่กุนเชียงลงไปเลย
เป็นไงหน้าตาออกมาสวยไหม
สวยงามสวยงาม
สวยงาม สวยงาม พร้อมกับอร่อยด้วย อ้าว
อืม
เรียนแล้วก็กินได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเรียนจบก่อนนะ อ่ะ ดูสิ
อืมอร่อยดีนะแม่เก๋กุนเชียงอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไอช่องแม่เก๋กันฟังด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย